ตอนนี้ครับผมอยู่ที่มุมมหาชนนะครับใจกลางกรุงเทพมหานครเลย เชื่อว่าใครๆหลาย ๆ คนนะครับก็ต้องเคยเห็นมุมนี้ในโซเชียลมีเดียอย่างแน่นอนครับ แต่ผมไม่ได้พามาดูแค่นี้นะ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ไปกันเลย ที่นี่เป็นสถานที่แห่งความภาคภูมิใจของผู้คนที่รักงานศิลปะครับ และยังเป็นสถานที่ที่สร้างแรงบันดาลใจอีกด้วยนะครับ โดยสังเกตดูนะครับ อาคารนี้นะครับจะออกแบบโดยการใช้ความโค้งมนนะฮะเข้ามาดีไซน์อาคาร ซึ่งทำให้ผู้คนที่เข้ามาดูงานศิลปะเนี่ยรู้สึกสบายนะครับ แล้วก็สามารถชมผลงานได้อย่างครบถ้วนอีกด้วยครับ จะแบ่งทั้งหมดถึง เก้า ชั้นเลยนะครับ แล้วก็ทั้ง เก้า ชั้นเนี่ยจะจัดแสดงผลงานทุกประเภททุกสาขาทั้งในและต่างประเทศเลยครับ ด้านหลังของผมนะครับก็คือ People's Gallery นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้ศิลปินหน้าใหม่ไฟแรงนะครับได้มาแสดงผลงานของพวกเขาเหล่านั้นนั่นเองนะครับและที่น่าสนใจที่สุดก็คือจะมีการสับเปลี่ยนนะครับผลงานของศิลปินแต่ละท่านไปเรื่อยๆอีกด้วยนะครับยิ่งเพิ่มความน่าสนใจเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเชิญชวนทุกๆคนนะครับมาชมกันเลยครับ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครครับผมรู้สึกว่าที่นี่นะครับเหมาะกับคนเมืองที่มีใจรักศิลปะมากๆเลยนะครับเพราะว่าตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับการเดินทางมาก็สะดวกครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนครับที่ยังไม่เคยมาและเคยมาแล้วนะมาชมงานศิลปะกันเยอะๆครับสำหรับผมแอมอินร่วมด้วยและสนับสนุนหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครแหล่งสร้างสรรค์ผลงานศิลปะเพื่อคนกรุง
แอมอินฉันร่วมด้วย